หมดอนาคต เอริคเทนฮากตอบชัด เลือกเจดอนซานโซ่กลับมาเล่นอีกไหม เทนฮากกับซานโซ่เปิดฉากปะฉะดะกันแบบไม่เกรงใจหลังเกมที่เรดเดวิลแพ้อาร์เซนอล หนึ่งต่อสาม เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน โดยนายใหญ่ชาวดัชให้เหตุผลที่ตัดชื่อนักเตะออกจากทีม เพราะซ้อมไม่ดี ขณะที่แข้งเลือดผู้ดีสวนกลับว่าไม่เป็นความจริง และตนเป็นเพียงแพะรับบาป ยิ่งไปกว่านั้นมีรายงานว่าปีกเลือดผู้ดีได้เข้าไปพูดคุยกับเทนฮากแล้ว แต่นักเตะดื้อแพ่งปฏิเสธที่จะกล่าวคำขอโทษเจ้านายนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้แมนยูไนเต็ดตัดสินใจสั่งแบนนักเตะออกจากทีมชุดใหญ่และต้องแยกซ้อมเดี่ยว สำหรับคำถามที่ว่าดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปี จะถูกเลือกให้กลับมาลงสนามให้ต้นสังกัดอีกหรือไม่ เรื่องนี้เทนฮากตอบชัดเจนว่าผมไม่รู้นะ ผมนั่งอยู่ที่นี่ วันนี้วันเสาร์ เรามีเกมสำคัญมากๆ เราเตรียมจะเจอโปรแกรมแน่นเอียดอีกหลายแมตช์ ผมจะโฟกัสแค่เรื่องนี้เท่านั้น ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ